ช่วงนี้เป็นช่วงต้นข้าวยังอ่อนนะคะ ต้นข้าวยังอ่อนแล้วก็ให้น้ำให้น้ำหล่อเลี้ยงเขาใหม่นะคะ ข้าวกำลังเริ่มโตแล้วก็จะแตกกอ ต้นข้าวยังอ่อนอยู่ เป็นช่วงที่ปูชอบนะคะ เป็นช่วงที่ปูชอบกัดกินต้นข้าวนะคะ เห็นไหมคะ จะเห็นต้นข้าวลอยขึ้น ตามที่ ป้าบอกนะคะ เห็นไหมคะ ปูเขาจะกัดกิน ต้นข้าว ปูเขาจะอยู่ที่ที่ ที่อยู่ตรงไหนเขาจะกินอยู่ที่บริเวณใกล้ๆที่เขาอยู่นะคะ ที่มีรูปูนะคะ เห็นไหมคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ศัตรูข้าวก็คือปูนะคะ ส่วนนกพิราบก็จะไม่มีแล้วนะคะ พวกนกพิราบก็จะเหลือแต่ นก กระจิบกระจอกหรือนกเอี้ยง เป็นนกที่ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ค่ะ